แกะก้อน
ความที่พี่มีขาตั้งกล้องสองอันมีเปลี่ยน
กินกล้วยด้วย
กิน
แบตมีใดๆ
กินทุกอย่างเลยสร้างกินอย่างก็กิน
เขามันไม่มีไม่ได้ครับ
อ๋ออันนี้ชอบ
ไม่ได้ครับผมต้องเลี้ยงแบบนี้ครับ ผมต้องเลี้ยงของผมแบบนี้เพราะว่าผมอยู่กับช้าง ในยุคที่ผมเลี้ยงช้างมาก่อนทำช่องครับผมก็ต้องถ่ายทอดวิถีชีวิตที่ผมเลี้ยงเป็นอยู่ทุกวันนี้ให้ดูครับ
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ ความหวังของเราก็คือแฟนคลับอย่างเดียวเลยครับกับการทำช่อง ทุกอย่างเลยก็อยู่ที่แฟนคลับหมดเลย ยิ่งมีแฟนคลับที่รัก
ดูสิใครมาบ้าน โอ้โหใครเนี่ยมาเต็มบ้านเราเลย ดูสิ มีกี่คนนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
น้องหมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้อยเหรอเป็นคนถ่ายเหรอเป็นคนถ่ายที่นี่เหรอ
ถ่ายทุกคนค่ะ
จริงเหรอ อันนี้ไลฟ์เหรอคะ
ทำอะไรเนี่ย
ถ่าย
อ๋อถ่ายคลิป
อัดไว้ เก่งอ่ะ
เป็นหมดครับ ในที่ศูนย์ที่ตาชาญขึ้นมาก็เป็นทุกคนเป็นหมดทั้งครอบครัว
อันนี้ใส่เสื้อช่อง
ชื่อช่องค่ะ
อะไรอ่ะช้างไทย
ช้างไทยสายแข็งเป็นเพจค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ้ยชอบความถึง
เดี๋ยวเชิญนั่งข้างบน
โอ้ได้เลย
ได้เดี๋ยวเชิญนั่งด้านบน
อาบน้ำให้ต้นหญ้ายังไม่เสร็จ ชาร์จให้หน่อย
อาบน้ำให้ต้นยา
นี่ไงนั่งอยู่เนี่ย
โอ้ลูกสมุนเยอะ
เฮ้ยเสื้อผ้าเลยเหรอครับเอาเลย
เอาเลยก็ได้
ไม่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนได้ไงเขาไม่ขึ้นมา
ไอ้นี่หน้าเหมือนกัน
เหมือนแม่
ลูกกัน
อันไหนแม่
อันนี้แม่
อันนี้แม่
ค่ะ
ใช่ แม่ไปเก็บได้จากป่า
ขาว
อันนี้เจ้าของช่อง
หายหมดแล้วเนี่ย
มันเกิดมันทำ
คนไหนเจ้าของช่อง
นี่ นี่เขาเกิดพร้อมกันกับโอเล่เขาไม่ใช่เกิดพร้อมกันเขาเริ่มทำช่องพร้อมกัน
อ๋อมีช่องด้วย มีคนติดตาม
ไม่เขาอยู่กับโอเล่เลย
อ๋อ
ใช่เขาจัมโบ้เขาจะอยู่กับโอเล่ตั้งแต่
ความที่พี่มีขาตั้งกล้อง
กินกล้วยด้วย
มีเปลี่ยนแบตมีใด
กินทุกอย่างเลย
เขามันไม่มีไม่ได้ครับ
ๆอ๋ออันนี้ชอบ
ที่เนี่ยแต่นี่
ใช่
อิ่มแล้วเลย
เจ๋งมากอ่ะมา
กินกับโอเล่มาแล้วไง
จัมโบ้กิน
เดี๋ยวแป๊บนึงเราจะต้อง
จัมโบ้
ฟันหายหมดแล้ว
ถ่ายเลย
ทำ YouTube ได้ยังไงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้ได้
อันนี้คือเปิดแล้วใช่ไหม
เปิดแล้วจ้า
YouTube ก็ เมื่อก่อนผมยังไม่รู้จักการทำ YouTube หรอกครับ
อือฮึ
ผม จะ ใช้ทำเป็น Facebook
ค่ะ
ครับ Facebook ก็เป็นโทรศัพท์เครื่องเก่าๆตอนที่ผมอยู่อยุธยา
อืมอืม
ก็ยังไม่รู้จักคำว่า YouTube หรอกครับ
ค่ะ
ก็หลังๆมาก็ โอเล่ตกมันบ่อย ก็เลย ขออนุญาตเขาอะลากลับบ้าน
อืม
คือเลิกทำงานครับ
ก็คือเป็นควานช้างอยู่ที่อยุธยาอยู่ที่พะเนียด
ใช่ ใช่แล้วไม่อยู่ที่ตลาดน้ำครับ
อ๋ออยู่ที่ตลาดน้ำแล้วก็มีโอเล่เป็นช้างของพี่ที่อยู่
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาก็
ด้วยกัน
ใช่
สัมภาษณ์คุณพ่ออยู่
ค่ะ
แล้ว
นะคะ
ตกมันบ่อยครับตกมันบ่อยแล้วไม่สามารถทำงานได้เขาก็ไม่ให้เงินเดือน
อ่า อ๋อค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ขอกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเริ่มทำ YouTube ครับ
ค่ะแล้วพี่รู้ได้ไงว่าเอ้ยช่องทางนี้มันโอเคไป มีการแนะนำในหมู่บ้านหรือว่ายังไง
ไม่ คือ ไม่รู้ว่าการทำ YouTube มันจะเป็นยังไงไม่รู้เลยครับก็ถ่ายไป ลงก็มี เสื
อ๋อเสือกับสิงห์
อสิง ใช่ก็ มาถ่ายเราแล้วก็
ค่ะ
เราก็ถาม เกี่ยวกับ เรื่องการทำ
อืมอืม
แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมีรายได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าคนติดตามน้อยมาก
ค่ะ
ตอนแรกๆครับ
ค่ะ
ก็เริ่มทำมาเลยครับ
ค่ะก็คือเห็นเสือกับสิงห์เขาทำแล้วก็เป็นกิจจะแล้วเขาก็มาถ่ายรายการก็คือมาถ่ายที่บ้านพี่
ใช่ใช่ ใช่เขามาถ่ายเราบ่อยๆแล้วก็ได้คุยกับเขา
อ่า
ครับ
ค่ะแล้วณตอนนั้นที่กลับมาบ้านอ่ะเอาช้างกลับมาบ้านอ่ะ เลี้ยงเขายังไงตอนนั้นโควิดหรือยังหรือก่อนโควิด
ก่อนครับ
ก่อนโควิดใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าพวก ลูกเมียของเขาคือ ตกงานตอนที่เป็นโควิดครับ
อ๋อก็คือตอนแรกมีโอเล่กลับมาก่อน
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ อีกสองเชือกอยู่
อยู่ที่ทำงาน
ทำงาน
ตลาดน้ำ
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะกลับมาแล้วก็เอามาเลี้ยงแต่ว่าไม่ได้เงินเดือนไม่ได้เข้าโครงการทั้งสองโครงการ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
คือมัน ตอนแรกอะ คือมันว่างครับ
อ่า
รายชื่อน่ะมันยังไม่เต็ม
ค่ะ
แล้วผมก็คิดว่า ทาง ที่ท่องเที่ยวน่าจะเปิด
อืมอืม
ก็อยากไปทำงานมันตรงนั้นมันมีรายได้เยอะเพราะว่าเรามีช้าง
อืม
แค่เชือกเดียวกับ แม่ลูกที่ทำงานเขาไม่ให้เงินเดือนนะถ้ามันเขาให้แค่แม่ลูกมันไม่ได้อะแต่บางเขาให้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ผมก็จ้างควานด้วย ผมก็อยากจะมีรายได้เพิ่มไงถ้าเราไปอยู่ที่ โครงการเราได้แค่10,000เดียวลูกด้วย
อืมอืม
ครอบครัวเยอะ
อืม
มันไม่พอใช้
อืม
ก็อยากได้ให้มันเยอะขึ้น
อืม
ก็รอครับรอที่พัทยา
อืม
เขาจะเปิดที่ท่องเที่ยวก็รอจนป่านนี้ครับ
อ๋
ก็ <laughs> ยังไม่เปิดครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เข้าครับพอดีโควิดมาเต็มเลยครับ
อ๋อ
ที่โครงการเต็มทั้งสองที่เลย
อ๋อก็เป็นจังหวะพอดีก็เลยไม่ได้เข้าไม่ได้เงินเดือน
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
นี่เรื่องของเรื่องครับ
อะฮะแล้วตอนนั้นคิดว่าจะหาเงินมาให้อาหารเขายังไง ตอนที่รู้ว่าไม่ได้เงินเดือนไม่ได้อะไรเงี้ย
คือ
ทำอะไรบ้าง
ผมอาศัยไปหาตัดหญ้าข้างทางแล้วก็ตาม สวนป่าครับ ก็ไปตัดมามันก็ได้ไม่มากครับ
อือฮึ ค่ะ
เพราะแต่ว่าตอนแรกๆมันพอกินนะครับพอกินนี่ช้างเริ่มกลับบ้านเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อือฮึ
ชาวบ้านที่ตกงานก็เริ่มหันมาเลี้ยงวัว
อือฮึ
วัวก็เยอะขึ้น
อืม
ครับ <laughs> หญ้าก็ไม่พอครับ
อืม
ครับไม่พอครับตอนแรกก็พออยู่ครับเพราะว่ามีโอเล่ตัวเดียว ก็ ไม่ต้องหาหญ้ามากมายก็เราเอาเข้าไปที่ป่า
ค่ะ
จะเลี้ยงอยู่ที่ป่า
ค่ะ
ไม่ลำบากครับถ้าตอนหลังๆมาลำบากครับลูกเมียกลับมาอยู่บ้านแล้วมีช้างเล็กด้วย
อา อา
ครับยิ่งตอนนี้ยิ่งไอตัวเล็ก มันคลอดใหม่
ค่ะ
เขากินหญ้าเหมือนตัวใหญ่ไม่ได้ครับ ก็เหมือนเด็กครับต้องกินตัวอ่อนๆครับ
อา อา
ใช่
ค่ะ เราก็เลย ก็เลยเริ่มมองหาช่องทางก็คือยูทูบ
ใช่ครับ YouTube เพิ่ง แบบ จริงจังเมื่อ ปีที่ผ่านมา
อืม
แบบทำ ใส่ใจให้ความสำคัญกับช่อง
ค่ะ
YouTube กับ Facebook มากขึ้น
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันมีรายได้ เข้ามา
อืมๆ
อย่างน้อยก็ ถึงไม่เยอะแต่ว่ามันก็ มี เหมือนกับ ได้ช่วย ในเรื่องการเป็นอยู่ของคนของช้างส่วนหนึ่งแล้วก็มีไลฟ์
อืม
เราจะไลฟ์ออนไลน์ด้วย
อือที่บอกว่ารายได้เข้ามาคือจาก ในยูทูบเองหรือว่าจากที่เขาส่งอาหารช้างเข้ามาคะ
จาก YouTube ด้วยครับ
อือฮึ
รายได้จากการทำ YouTube การดูโฆษณาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
มากกว่าเขาส่งอาหารมาให้
ไม่นะครับ
อืม
คือบางวันก็ได้แค่20ตะกร้า30ตะกร้านะครับ
อืม
ตะกร้าละ50อะไรเงี้ยครับ
อืม
มันก็ คือมันก็ได้แค่กินนะครับ
อือฮึ
อย่างน้อยก็มันได้กินอ่ะ
อือฮึ
ถึงจะไม่อิ่มก็คือประทังความหิวได้ครับ
อืม
ทั้งคนและช้างครับ และแฟนคลับก็เริ่มติดตามเยอะขึ้นครับ
อือฮึ
ก็มีส่ง ผลไม้มาให้ช้างด้วย
อ๋ออันนี้เหรอคะ
ใช่
ส่งผลไม้ไม่ได้ให้คนนะ
ให้คนด้วยให้ช้างด้วย <laughs> ใช่ครับ
ค่ะ แล้วทำได้ปีกว่ายอดตอนนี้ยอดเท่าไรแล้ว
ตอนนี้ยอดอยู่500,000 กว่า
อืม
ยอดซับนะ
ยอดซับ
ใช่ครับ500,000 กว่า
มีช่องกี่ช่องมีช่องทางไหนบ้างอะคะ
แล้วเออ
มี YouTube Facebook TikTok ครับ
อืม
TikTok กี่ sub นะ
TikTok ไม่ค่อยได้ดูมันอยู่ที่300,000ครับ
โอ้โหแล้วพี่ก็ดูทำไงวะเนี่ย
ที่ไม่ค่อยได้ดูครับเพราะ มันทำไม่ทันคนเดียวครับมันทำไม่ทัน
ค่ะ
ลูกๆก็ต้องไปเรียนใช่ไหมผมก็สอนเขาแต่เขาก็ยุ่งแต่กับการเรียนใช่ไหม
ค่ะ
ก็ทำไม่ทัน ถ้ามีเวลาทำ TikTok มันจะขึ้นเร็วมากครับ
อา
ยอด sub จะขึ้นเร็วมาก TikTok
อืม อืม ค่ะแล้วที่พอมันทำจริงจังมันจากควานที่ไม่เคยรู้จักอะไรมาก่อนเลยเนี่ยมันยากไหม
ยากครับตอนแรกยากมากเลยแล้วมันต้องใช้ เป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ครับ
อา
ทีนี้ผมไม่มีครับผมมีเป็นเครื่องเก่าๆแบบเวอร์ชันมันต่ำมากเลยแล้วก็โดนปิด
อา
บัญชีไป ประมาณ8 เดือนครับ
อืม
Facebook ผมโดนปิดเลยทั้ง Facebook แฟนเพจแล้วก็ Facebook ส่วนตัวโดนปิดครับผมก็ อาศัยไปดูการ ยื่นเรื่อง ใน YouTube ครับผมก็
ก็คือหาข้อมูลเองหมดเลย
ใช่ครับผมก็ส่งเรื่องไปที่
โอ้
สหรัฐครับเขาต้องทำตามที่เขาบอกครับผมก็เอาบัตรประชาชนถ่ายไป ขอไป4 ครั้งครับ
อืม
กว่าจะผ่านครับ
อืม
เพิ่งกลับมาได้ครับ เมื่อกลับมาได้เมื่อวันเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
อันนี้เฟซบุ๊กหรือยูทูบ
เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยเรียนรู้กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ครับกับการดูคลิปใน YouTube วิธีแก้ปัญหาครับ
อืมแล้ววิธีการคิดคอนเทนต์
เขาเองหมดเลยครับ
อะฮะ
คิดเองหมด ทำเองหมดเลยครับ ตัดต่อเองหมด <laughs> ใช่ครับ
ของ ตัดต่อเองหมดด้วย เรียนจากไหนอะ
ไม่ได้เรียนครับ หนังสือยังไม่ได้เรียนเลยครับ <laughs> ดูอาศัยดูแล้วก็จำแล้วก็ทำตามเขาครับ
อ๋อ
แต่ว่าคอนเทนต์เราก็คิดเองครับ
อะฮะ
ทำเองแต่ส่วนมากช้างที่บ้านเนี่ย เขาจะมีคอนเทนต์ของเขาแล้วเราก็แค่ ประยุกต์ใช้ แค่เราก็สร้างคอนเทนต์จากเขานี่แหละครับ
อืม
ดูนิสัยของเขาครับแล้วก็พาเขาทำ ครับเขาจะทำเองเขาแล้วก็เราดูแล้วก็เราก็เอาจากการทำของเขาเอามาถ่ายแล้วก็แต่งเติมความน่ารักให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย
อืม เช่นสมมุติอันนี้น้องอะไรนะคะ
<laughs> งามใจงามโชคครับ
อะไรนะนำโชค
งาม
งามโชค
ครับ
งามโชคจะมีลักษณะยังไงแล้วพี่สร้างคอนเทนต์ให้เขายังไง
ตอน ก่อนหน้านี้ เขาจะเป็นช้างที่มีผมยาวมากเลย
ค่ะอ๋อ
ยาวประมาณนี้
ค่ะ
หน้าม้าเลยยาว
อ๋อ
เขาเป็นช้างพิเศษมากครับตอนนั้นแต่เขาเริ่มโตมันหายมันก็โดนดึงด้วย
อ๋อ
ก็เขา ตอนที่เขามาเนี่ย เขาแยกจากแม่มาครับ
อือฮึ
ผมเอาเขามาก่อนเอาเขามาก่อนแม่อยู่ที่หลัง
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นช้างเราอยู่แล้วที่อยู่
ใช่ตอนแรกมาโอเล่ใช่ไหม
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็เป็นโควิด
ค่ะ
ผมก็ไปเอางามโชคมาก่อน
ค่ะ
ก็เขาไม่มีแม่เขาก็อยู่กับพ่อเขาก็ติดพ่อครับเขาก็ติดคนเขาเลยสร้างคอนเทนต์ที่
อืม ค่ะ
พ่อดูแลลูกครับเขาก็ดูแลลูกเขาได้ดีมากเลยนะครับ
อ๋อ
ครับงามโชคนะครับพิเศษเป็นช้างพิเศษแล้วเขาก็ติดคนใช่ไหมเขาก็ ไปไหนเขาก็ไปด้วยผมไปหาปลาเขาก็ไปด้วย
อืม
คอนเทนต์ผมก็ ไปลงเบ็ดใช่ไหมเขาก็ไปช่วยดึงเบ็ดดึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ทำได้นะ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทำในคลิปเลย <laughs> เก่งครับ
ค่ะ อ๋อ
<laughs> เนี่ยคืองามโชคครับ
ค่ะ แต่อย่างสมมุติตื่นมาวันหนึ่งเงี้ยพี่จะต้องทำอะไรบ้าง
ทุกวันเลยใช่ไหม
อ่ะทุกวัน
ตอนเช้าใช่ไหมตื่นมาก็ ตั้งแต่เช้ายันก่อนนอนแล้วตื่นนอนมาก็ส่องช้างก่อน
ค่ะ
ครับโดยพอดีผมมี กล้องส่องทางไกลเป็นแฟนคลับส่งมาให้ผมก็จะส่องดูไกลๆอย่างเงี้ยแล้วก็มองเห็นเขาพอเราส่องดูช้างเสร็จก็ถ้าเห็นช้างปกติใช่ไหมครับเขาไม่ได้ มีอาการอะไรถ้าเขานอนตื่นเร็ว ตอนคืนก็เขานอนประมาณกี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็สบายใจแล้วก็ อาหารครับต้องหาอาหารให้เขา
อืม
อย่างอาหารเนี่ยอย่างเงี้ยหญ้าอย่างเงี้ยเราเตรียมไว้แล้วตอนเช้าเราก็เอาไปให้
อืม
แล้วก็เที่ยง น้ำ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ต้อง ถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องตัดต่อคลิปอัปโหลดไกวเสร็จต้องตอบFC ด้วยอะไรอย่างนี้บางทีก็โทรมาทั้งวันเลยครับแล้วก็ต้องไปปลูกหญ้าเมื่อกี้รดน้ำหญ้ายังไม่เสร็จเลยครับเพิ่งมาครับ
อ๋อ อ๋อก็คือต้องทำทั้งควานต้องทำทั้ง
ใช่
เป็นผู้ผลิต YouTube ต้องทำทั้งตอบคำถามแฟนคลับตอบจดหมายแฟนคลับอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับ ทุกอย่างครับบางทีก็หากับข้าวให้ลูกด้วย มันยากมากเลย <laughs> ชีวิตหนึ่งทั้งวันเลยครับผม
พ่อด้วย อ๋อแล้วมีคนช่วยไหมคะตอนนี้ที่ทำ
ครับ ช่วยยังไงครับ
หมายถึงอย่างเช่น
มาช่วยทำ
ถ่ายคลิปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ลูกๆครับผม
ลูกก็คือน้อง
ทั้งหมดเลยครับช่วยบางคนก็ช่วยดูช้างช่วยดูแลช้างตัดหญ้าด้วยกันถ่ายด้วยกันถ่ายคลิปด้วยกันช่วยเป็นตากล้องบ้างเป็น
อ๋อ
นักแสดงบ้างอะไรอย่างนี้ครับผม
อ๋อ
<laughs>
กี่ขวบคะตัวเล็ก
11ค่ะ
11 ขวบถ่ายเป็นยังคะ
เป็นแล้วค่ะ
ตัดต่อได้ยังคะ
ได้หนึ่งค่ะ
โอ้ย
เก่งจัง เก่งจัง
สุดยอด
แต่ละตัวนิสัยแตกต่างกันไหมคะสี่เชือกเนี่ย
ช้าง แตกต่างครับ
อ่า
แตกต่างครับเหมือนคนเลย
อ๋อ
แตกต่างกันมาก
เขาแต่ยังไงบ้างคะแต่ละตัว
เริ่มงามโชคก่อนเนาะ
อ่า
งามโชคเนี่ย อายุเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนนิสัยไปเรื่อยตาม ความโตของเขาตอนนี้เขาเริ่มเป็นบ่าวน้อยแล้ว
อืม
เขาก็จะเหมือนเด็กผู้ชายที่แบบ อยากโชว์ เบ่งหน่อย
อ่า
โชว์พลังหน่อยอะไรเงี้ยเห็นไหมเขาทักทายเราแบบ
อืม
ก้าวร้าวอะไรเงี้ยนะแต่เขาก็ยังมีความน่ารักของเขา
อ่า
ส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ย อันนี้เสพแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเสพอย่างเดียวครับผมเหยียบโทรศัพท์ผมแตกไปในคลิปเลย มันถ้าเรานั่งเงี้ย จังหวะที่เราเผลอนะเขามาสะกิดสะกิดแล้ว เราไม่ยอมลุกสักที นั่งทับเราเลยครับแบนเลยครับนี่หัวผมยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่เลยมัน
โอ้ย
นั่งทับหัวผมขมำลงดินเลยครับ
อ๋อ
นี่ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ส่วนแม่เขา จะห่วงลูกมากและก็รักสามีมากเลยเขาจะเวลากินหญ้าเขาก็จะมองไปหาผัวของสามีของเขาเดี๋ยว
อ๋อ อืม
มองรักลูกครับแล้ว อย่างตัวเล็กอย่างเงี้ยเขาดูแล ลูกน้อยอยู่ถ้าลูกชายเขารังแกลูก น้องของน้องตีเลย
อ๋อเหรอคะ
ก็มีตี
อืม
เหมือนคนตีลูกอะนะโป๊ะแต่ช้างมันแรงอะเนาะ
แต่ทีนี้พี่ก็เลยเอานิสัยของแต่ละตัวมาทำคอนเทนต์ที่แตกต่างกันไปนะคะ
ใช่ครับส่วนโอเล่เนี่ย น่ารักมาก เขาเป็น ถ้าตามที่ผมเลี้ยงนะมันเหมือนช้างที่พิเศษเหมือนคนพิเศษอะคนที่แบบมี IQ สูงอะโอเล่นะอย่างเมื่อคลิป ก่อนนู้นประมาณ เดือน 2-3 เดือนก่อน เขา ตะขอเนี่ยผมจะห้อยไว้ที่หูใช่ไหมแล้วเขาเวลาเขาเดินเนี่ย ถ้าเขาเห็นเราเนี่ยเขาจะเก็บมาให้เราแต่ถ้าเขาไม่เห็นเรา เขาจะเก็บเอาไว้บนหัว
อ๋อ
ครับอันนี้ไม่ได้ฝึกเลยเขาเป็นเองของเขานะครับ
อืม
ตอน คอนเทนต์นี้เพิ่งถ่ายครับแต่ว่า มันทำให้เราเห็นเมื่อ3 ปีก่อนผมไลฟ์สดอยู่ผมนั่งไลฟ์สดอยู่เขากินหญ้าที่ป่า แล้วตะขอตก เขาก็เก็บขึ้นมาอีก ผมแต่ว่าผมเพิ่งทำคอนเทนต์นี้ครับ หลายปีแล้วแหละ
อืมอืม
เก่งมากโอเล่
หมายถึงว่าพี่ก็ถ่ายเก็บไปเรื่อย
ใช่ ถ่ายไปเรื่อยเขาก็เป็นพ่อพันธุ์ด้วยครับเป็นพ่อพันธุ์ซึ่งช้าง เป็นพ่อพันธุ์เนี่ยจะเลี้ยงต่างกันจากช้างที่แห่งานรับงานนะครับ
ๆอืมอืม
ต่างกัน
ต่างกันยังไงคะพี่ยกตัวอย่างให้หน่อย
ถ้าเรา ลกอย่าง การกินและ
อืม
ความเป็นอยู่ครับคือช้างที่แห่งานเนี่ยเขาจะควบคุมอาหารมาก
อืม
ครับเหมือนกับรถเลยแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่ มันจะ
รักษาเชฟ
ใช่
อ๋อ
จะให้ อ้วนพีติ่งตึงไม่ได้ครับเขาจะหงุดหงิดเร็ว
อ๋อ อ่า
ครับจะให้มันผอมๆไว้ก่อน
อือหือ
ครับส่วนของเราเนี่ย ผอมไม่ได้ครับน้ำเชื้อไม่แข็งแรงครับผม
อืม
<laughs> ถึงว่าตกมันบ่อยเพราะว่าเราให้กิน
อืม
เพื่อร่างกายเขาสมบูรณ์ตลอดเวลาเลย
อืมอืม
ครับตอนนี้ก็ยังสมบูรณ์นะครับขนาดตกมันนี่ก็ยังกินไม่หยุดเลยครับทางนู้น
น้องตกมันบ่อย
<laughs> ใช่ครับ
แล้วคอนเทนต์โอเล่เท่าคนอื่นไหมคะเพราะว่าเวลาตกมันน่าจะแบบต้องไปพักเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อะไรนะครับ
คอนเทนต์ของเจ้าตัวโอเล่เจ้าตัวพ่อนะคะ
ว่า
ก็จะเป็นไปในทิศทางไหน
อ๋อ เขา เป็นช้างตกมันที่สามารถถ่ายคลิปได้นะครับ
อ๋อ
สามารถถ่ายคลิปแล้วเผยแพร่ออกทั่วโลกเลย
อืม
ถึงอาจจะมีคอมเมนต์ดราม่าบ้างอาจจะ ชอบบ้างไม่ชอบบ้างแล้วแต่ว่าช้างทั่วไปเนี่ยเขาไม่ค่อยถ่ายนะ
อืม
ช้างตกมันเขาไม่ค่อยถ่ายเพราะว่า เขาไม่อยากให้เห็นไงเพราะว่า
อืม
มันไม่เหมือนกันกับโอเล่ครับโอเล่เขาตกมันเขาก็ยังบางทีเขาก็ฟังนะแต่เขาไม่ให้เราเข้านะ
กินหอมกิน
อืม
บางทีเขาก็โยนเรา
อืม
คนเขาก็ดูเขาก็มีความสุข
ตกใจ
เขาก็อยากเห็นบางทีเราใส่หมวกกันน็อกเข้าไป เราก็โยนของให้กินเขาก็โยนกลับมาคนเขาก็มีความสุขเขาก็หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นคอนเทนต์ครับ แตกต่างจากช้างบ้านอื่นช้างบ้านอื่นนี่ไม่ค่อยถ่ายให้เห็นหรอกครับ
อืม
เขาไม่ค่อยอยากให้เห็น
ค่ะ
แล้วก็เข้าไม่ได้ด้วย
ค่ะ
เข้าถ่ายไม่ได้ด้วย
อ๋อเข้าไม่ได้อันนี้ยังพอเข้าได้อยู่บ้าง
เข้าได้ถึงแม้เขาจะโยนเราก็เข้าไปถ่ายได้
อืม
<laughs>
แล้วอย่างงี้พี่แบบวันหนึ่งพี่ถ่ายกี่ชั่วโมงอะ
บางวันก็ไม่ได้ถ่ายเลยครับเพราะยุ่งยากกับการ
อ๋อ
หา อาหารหาข้าวหาหญ้าให้ช้างอะไรเงี้ย
อ๋อก็แล้วแต่วันค่ะ
ครับบางที4 วัน 5 วันลงคลิปเดียวครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ค่อยมีเวลาทำ
ไม่ได้ลงบ่อย
ไม่ได้ลงบ่อย
ใช่ที่จริงอยากจะลงบ่อยเลยครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนเลย <laughs> มันก็ทำไม่ทันนะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
คิดแล้วพอเราทำยูทูบด้วยมีคนดูด้วยวิธีการเลี้ยงช้างของเรามันต่างจากเดิมด้วยไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เลยครับ
อือฮึ
ผมยังใช้รูปแบบเดิมเลยแม้แต่แล้วแต่ใครจะคิดว่า เราต้องเลี้ยงแบบนี้ เหมือนที่เขาอยากให้เป็นผมว่าไม่ได้ครับผมต้องเลี้ยงแบบนี้ครับ
อืออือ
ผมต้องเลี้ยงของผมแบบนี้เพราะว่าผมอยู่กับช้าง
อืม
ในยุคที่ผมเลี้ยงช้างมาก่อนทำช่องครับ
อืม
ผมก็ต้องถ่ายทอดวิถีชีวิตที่ผมเลี้ยงเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยให้ดูครับ
อืมแล้วคิดว่าการที่เราถ่ายทอดว่าช้างทำอะไรยังไงทำให้คนเข้าใจช้างบ้านเยอะขึ้นไหมเพราะว่ามันก็ก่อนหน้านี้มันจะมีคนแบบเข้าใจบ้างหรือไม่เข้าใจบ้างว่าทำไมต้องโซ่ทำไมต้องมีของอะไร
อ๋อใช่ผมว่าคนทั่วโลกอาจน่าจะเข้าใจมากกว่าเดิมครับ บางคนเขาเข้ามาดูนะเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
อือฮึ
ใช่ไหมเรา บางทีเขาก็แบบไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเมื่อก่อนเขายิ่งไม่เข้าใจเลยเขาก็บอกว่าเราทารุณสัตว์ทรมานใช่ไหม
อืม
ตอนนี้เขาก็มันเปลี่ยนแปลงจาก คำพูดเป็นภาษาไทยแล้วกดให้มันเป็น
อากดแปลได้
ใช่ เขาก็เข้าใจมากขึ้นครับ
อืม
ก็อธิบายให้เขาเข้าใจครับเขาก็เริ่มเข้าใจขึ้นนะครับ
อือฮึค่ะ คิดว่าเป็นควาญแล้วเป็นยูทูบด้วยสามารถ เลี้ยงชีพได้ด้วยไหมโดยไม่ต้องไปเอาไปทำงานเหมือนเดิมแล้วที่ปางเหมือนเดิมแล้ว
อยากไปทำครับ
อืม
เพราะมัน อันนั้นมันเป็นถ้าเขาเปิดตลอดใช่ไหมมันเป็นรายได้ที่ยั่งยืนครับคล้ายๆกับเรามันจะได้ทำช่องไปด้วย
อ๋อ
มีเงินเดือนไปด้วยช้างก็จะสบายขึ้นครับ
อืม
แล้วก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นครับก็เราอยากมีรายได้เพิ่มอยู่แล้วครับ
อือฮึ อืมอืม
<laughs> อยากมีเยอะๆนะครับ
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ ความหวังของเราก็คือแฟนคลับอย่างเดียวเลยครับกับการทำช่อง ทุกอย่างเลยก็อยู่ที่แฟนคลับหมดเลย ยิ่งมีแฟนคลับที่รักและติดตามและสนับสนุนเราก็ดีครับก็อย่างน้อยเขาก็ดูคลิปเราครับ ช่วยแชร์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
เอา
ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ครับ
ขอชื่อได้ไหมคะ
เอา เป็นชื่
ชื่อนามสกุล
อในบัตรเลยนะ
ค่ะชื่อในบัตรเลย
โอเคครับ